ยะลาเมืองน่าอยู่คู่สันติสุขคือแนวคิดสำคัญของผู้นำที่ชื่อธีระมินทราศักดิ์หรือที่รู้จักมักคุ้นในชื่อผู้ว่าเดย์ผู้ว่านักพัฒนาจากเมืองยะลาพื้นที่ชายแดนภาคใต้ ชีวิตและการทำงานของธีระมินทราศักดิ์มีโอกาสทำหน้าที่ดูแลบ้านเมือง ได้รับการยอมรับความไว้วางใจจากประชาชนในพื้นที่จนเป็นผู้ว่าที่มีภาพลักษณ์นักมวลชนสามารถเข้ากับชาวบ้านซึ่งมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมการบริหารจัดการเพื่อทำงานในพื้นที่ด้วยความเข้าใจเข้าถึงและพัฒนาโดยเปิดโอกาสการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนอย่างเท่าเทียม ทั้งพี่น้องไทยพุทธมุสลิมพี่น้องคนไทยเชื้อสายจีนเป็นตัวอย่างในฐานะของนักปกครองท่ามกลางความแตกต่างทางวิถี การทำงานลงพื้นที่ของธีระมินทราศักดิ์สามารถแก้ไขสถานการณ์การสื่อสารด้วยภาษาถิ่นยาวี อย่างเข้าใจในวิถีสะท้อนความเป็นลูกหลานของคนในชุมชนสามารถแก้ปัญหาและเข้าถึงการพัฒนาที่สอดคล้องตามความต้องการของชุมชนแต่ละพื้นที่ ความสำเร็จไม่เฉพาะการได้ชื่อว่าผู้ว่านักพัฒนาของจังหวัดยะลาเท่านั้นแต่ธีระมินทราศักดิ์ยังเป็นบุคคลตัวอย่างที่ได้รับการยอมรับจากสังคมอย่างกว้างขวางโดยไม่นำเอาความแตกต่างทางเชื้อชาติและศาสนามาเป็นข้อจำกัด เบ้าหลอมของสถาบันครอบครัวและหลักศาสนาที่เขายึดเหนี่ยวนับเป็นฐานรากของการดำเนินชีวิตที่ทำให้เขาผู้นี้ยืนหยัดต่อการทำหน้าที่ได้อย่างงดงามสมศักดิ์ศรี ชีวิตและการทำงานของผู้นำนักพัฒนาผู้นี้ไม่เพียงแต่ตัวอย่างของนักปกครองแต่เขายังเป็นตัวอย่างของลูกหลานมุสลิมที่สะท้อนให้เห็นถึงความเสมอภาคการได้รับโอกาสและการยอมรับนับถือจากสังคมไทยอย่างภาคภูมิใจ